วิถีกระเทยแก่จ้า ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะ วันนี้มาดู Golden Boy กันนะคะ อ่ะบอกก่อนนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะคะ บางห้องถ่ายวิดีโอได้ บางห้องถ่ายไม่ได้นะจ๊ะ เป็นรูปถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะแทรกให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เก้าโมงกำลังจะครึ่งนะคะ มาดูกันว่าดิฉันจะใช้เวลาในพิพิธภัณฑ์เท่าไหร่นะคะ แล้วทุกคนจะเลิกสงสัยว่าทำไมดิฉันถึงชอบเรียนประวัติศาสตร์ ไป อ่ะโย้ยลืมลืม บัตรแค่สามสิบบาทนะคะ ถูกมากเธอ ไม่มีพิพิธภัณฑ์ที่ไหนบัตรถูกเท่านี้แล้วล่ะนะคะ เห็นไปแล้วใช่ไหมกับสิ่งแรกที่เธอจะต้องมาถ่ายนะคะ ต้องมาให้เห็นกับตาให้ได้นะคะศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่บริเวณที่เป็น วังหน้าสมัยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเป็น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะบริเวณนี้ก็คือวังหน้านะคะหรือว่าเป็นที่ประทับนะคะของ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะคะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์ก็ทรงยกเลิกตำแหน่งวังหน้าออกนะคะแล้วก็ ทำแบบฝรั่งก็คือมีตำแหน่งของคราวปรินซ์หรือว่าองค์รัชทายาทขึ้นมานะคะก็เป็นตำแหน่ง สยามกุฎราชกุมารนั่นเองนะคะ ไปเดี๋ยวเข้าไปที่นั่งพุทธไทยสวรรค์กันนะคะ มีพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะคะด้านในนะคะเมื่อกี้ที่เห็นรูปไปนะคะก็คือพระพุทธสีหิงค์ นะคะ ก็ คือจะมาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติก็ได้นะคะถ้าใครอยากเห็นพระพุทธสีหิงค์องค์จริงนะคะหรือว่าจะรอช่วงที่เป็นสงกรานต์ก็ได้นะคะก็จะมีการอัญเชิญพระพุทธสีหิงค์ออกไปนะคะให้ประชาชน ได้สักการะกันนะคะเป็นสถานที่ท้องสนามหลวงนะคะ ถัดมาตรงนี้เป็นตำหนักแดงนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะคะเป็นตำหนักโบราณเป็นเรือนไม้ไทยนะคะก็มีการบูรณะเรื่อยมานะคะ ปัจจุบันก็จัดแสดงชีวิตของแบบเหมือนแบบ ในรั้วในวังอะนะคะว่าอยู่กันยังไงนะคะ ต่อไปจะเป็นอาคารบริเวณชั้นในนะคะบริเวณนี้ห้ามถ่ายวิดีโอทั้งหมดนะคะถ่ายรูปได้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ข้างในมีของสำคัญมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม ไป ที่เห็นไปนะคะก็ เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่จะแสดงในหมู่พระวิหารอ่าหมู่พระวิมาน <laughs> นะคะ อ่ามันจะมี ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ห้องนะคะอยู่ข้างใน นะคะ ซึ่งฉันบอกเลยนะว่ามันเปลี่ยนไปมากจริงๆ นะคะมัน เขาจะแสดงไว้แบบ สวยมากห้องที่ฉันที่ดิฉันเห็นแล้วดิฉันแบบไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้คือห้องตาลปัตร นะคะ คือแต่เดิมมามันเป็นแบบการเอาตาลปัตรมาวาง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 แล้วเราก็เดินเข้าไปมาเราก็รู้สึกแบบมันแห้งแล้งจัง <laughs> มันไม่มีอะไรเลยมันดูแห้งแล้ง นะคะแต่ปัจจุบันแบบเขาทำสวยมากเขาจัดดีมากเธอ ฉันฉันชื่นชมตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเข้าอาคาร เอ่ออีกอาคารหนึ่งนะคะอาคารมหาสุรสิงหนาถนะคะ ไป มาถึงส่วนสุดท้ายนะคะนี่โรงราชรถนะคะ ไปเขาไปดูกันข้างในนะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในวันนี้นะคะ อ่ะได้มาเห็น Golden Boy สมใจแล้วนะคะที่อยากมาดู นะคะแล้วก็ขอบอกเลยว่า พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะมันสวยมันสวยจริงๆนะคะมันสวยขึ้นกว่าเดิมมากเลยล่ะมันไม่ดูแห้งแล้งแล้วนะคะลืมความคิดว่าพิพิธภัณฑ์มันเป็นแบบอะไรแห้งๆแล้งๆไปได้เลยลืมไปเลย คนละเรื่องเลยนะคะ มาดูเถอะนะสามสิบบาทเองนะคะค่าเข้า นะคะเปิด
ข้าว ข้าวข้าวบางร้านยังซื้อไม่ได้เลยเธอ
ใช่อย่างค่ามันถูกกว่าค่าข้าวหนึ่งมื้อที่เรากินอีก นะคะ นะคะอ๋อพิพิธภัณฑ์นะคะเปิดทุกวันนะคะปิด จันทร์อังคารนะคะไม่ต้องมานะปิดวันจันทร์กับวันอังคารนะคะ นะคะวันอื่นมาเลยนะคะจะวันไหนก็มาเสาร์อาทิตย์ก็มาได้นะจ๊ะ เลิศเลอ perfect แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบมาแล้วเหงาแล้วคนดูเยอะมากนะคะคุณผู้ชม นะคะมีเพื่อนชาวต่างประเทศมาได้นะคะมีไกด์ให้บริการด้วยนะเดี๋ยวนี้ นะคะแล้วก็มีเดี๋ยวนี้มีแบบทำเป็นแบบกาชาปงกาชาปองเป็นของที่ระลึกดูน่ารัก นะคะ เต็มที่เลยนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้ดิฉันขออนุญาตนะคะ อ๋อลืมบอกไปนี่ดูเพลินๆนะเข้าไปเก้าโมงครึ่งนะคะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะคะนี่คือดูผ่านๆนะสองชั่วโมง นะคะ ถ้าดูถ้าดูไม่ผ่านจะขนาดไหนนะคะคิดกันเอาเอง
ดูละเอียดก็นานกว่านี้
<laughs> นี่ไม่ได้ดูละเอียดนะบางทีไม่ได้อ่านป้ายด้วยซ้ำ ระวังรถ ไปละเธอ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระต่อนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะใน อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปก่อนละจ้ะบ๊ายบาย See ya.